สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่องป้าปูนา ยู เอส เอ กันอีกเช่นเคยค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ป้าปูนามีเมนูนะคะ เมนูแซนด์วิชเดี๋ยวจะมาพามาเฮ็ดแซนด์วิชอ่าอ่า turkey หรือว่าแซนด์วิชไก่งวงนะพี่น้อง ก่อนอื่นป้าปูนานี่กะ สามีเพิ่นมักกิน อ่า ขนมปังแบบสีขาวๆแบบนี้พี่น้อง อันนี้มันเป็นแป้งอันขนมปังสำหรับแซนด์วิชนะคะ จะมาทำเฮ็ดแซนด์วิชกันป้าปูนาก็ไปซื้อมาเป็นแท่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าปูนา ยู เอส เอ นะ
ตอนเป็นเด็กน้อย
ซื้อมาเป็นแท่งแบบนี้นะคะ สองแท่งนี่ตกอยู่ที่สามเหรียญไอ้สามดอลลาร์กับเจ็ดเซนต์พี่น้อง มันประมาณร้อยกว่าบาทนะพี่น้องเนาะ เนี่ยสองอันนะคะป้าซื้อป้าปูนาซื้อมาสองอัน หลังจากนั้นป้าปูนาก็จะมาตัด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 ตัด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 นะคะ ตัดผ่าครึ่งนะคะ ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้นะพี่น้อง หลังจากนั้นผ่าครึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใส่ นี่ค่ะ ใส่มายองเนสเข้าไป สามีเพิ่นเป็นคนมักกินมายองเนสนี่ก็ทาไปพี่น้องทั้งสองข้างเลยนะทาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ นี่ค่ะ เนื้อนะคะ เนื้อไก่งวงพี่น้องซื้อมาเรียบร้อยนะคะ ซื้อมาแบบเป็นแพ็คแบบนี้นะคะ ซื้อมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มันเป็นไก่งวงนะคะ มันก็จะเขาจะขายเป็นกล่องๆแบบนี้พี่น้อง นี่ค่ะ เนื้อไก่งวงโอ้โหเพียบเลยพี่น้อง เนื้อแน่น นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่า ข้างในมันจะเป็นยังไง นี่ค่ะ ลักษณะของไก่งวงนะพี่น้องในเนื้อของไก่งวงจะเป็นอย่างนี้นะคะ เขาเจ้าอัน อัน ตัดเป็นชิ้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 นแล้วเขาจะก็แพ็คใส่กล่องไว้พี่น้อง นี่ค่ะ หลังจากที่ขนมปังท้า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 หลังจากที่ทามายองเนสเรียบร้อยนะคะพี่น้องจ๋า ก็จะ เอา เนื้อไก่งวงนี่นะคะ เอาเนื้อไก่งวงมา จะต้องตัดเป็นชิ้นๆก่อน นี่ค่ะ ก็จะแพ็คใส่ถุงให้เรียบร้อยพี่น้องเนื้อหลายหลายพูนะเนื้อ ต้องพี่น้องเอ้ยไก่งวง เนื้อนี่ เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องนี่ใส่เข้าไปพี่น้อง ก็จะตัดมาให้เรียบร้อยพี่น้อง นี่ก็ใส่เข้าไปจังซี่แล้วค่ะ การทำแซนด์วิชง่ายๆสไตล์คนอเมริกันนะคะ หลังจากนั้นก็ จะนำไก่งวงนี่นะคะไอ้แซนด์วิชนี่ไปอบพี่น้องไปอบประมาณสัก ประมาณสักสิบนาที
Don't put the vegetables on in the oven.
Yes, I know that.
Okay.
That's okay?
Yeah, that's good.
It's too much?
No.
โอเค หลังจากนั้นเราก็จะใส่ชีสนะคะ ชีสก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง ชีสมันจะมาเป็นแผ่นๆ มันจะมีชื่อของมันนะคะ ชีสแต่ละแต่ละอันแพ็คแพ็คนี่เขาก็จะมีชื่อของเขานะคะ อันข้างบนอันอันแรกนี่จะเป็นชีสของไอเชดาเชดาแล้วก็อันที่สองนี่เป็น Swiss แล้วก็อ่า Colby Jack อันนี้เป็น Colby Jack นะคะ cheddar Swiss Colby Jack แล้วก็ pepper jack โอ้ย มันไปใส่ อันนี้คือ pepper jack ค่ะ แต่ว่าสามีเพิ่นอยากได้เอ่อเพิ่นอยากได้อันของอัน Colby Colby Jack ค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะใส่ชีสลงไปนะคะ ใส่ชีสลงไปอย่างซี่พี่น้อง ใส่ชีสลงไป Colby Jack ใส่ไปจักสามอันพี่น้อง มันจังสิแซ่บใส่ไปจักสามอันแบบนี้ How many you need? Three? That's okay?
Yeah, but put it long ways. Don't put it that way. Yeah, yeah, yeah.
Like this?
So yeah, so it covers the whole sandwich. There you go.
Okay. Like this. You need three?
Perfect. That's that's not the right cheese.
Huh?
It's the white with the peppers in it, the pepper jack.
This is pepper jack.
Yeah.
Oh, I thought you need Colby Jack.
No, pepper jack.
Oh, okay. Oh, you need pepper jack. You like you like spicy, huh? Okay.
Yes, honey.
จัดให้ค่ะ คุณพี่ฝรั่งค่ะ คุณพี่สามีค่ะ เมียจัดให้นะคะ โอเค นี่ค่ะ ใส่ไปสามชิ้นค่ะพี่น้อง ใส่ไปสามชิ้นค่ะพี่น้องเพิ่นอยากได้ชีส pepper jack เพิ่นว่าโอเค อันนี้ก็ใส่ไปอีกแน่มันอัน เนื้อมันหน่อยโพดฝรั่งเพิ่นกินหลายหลายพี่น้องบางผู้น่ะกินเบิดได้นี่เพราะว่าอย่าอย่าสิว่ากินบ่เบิดได้กินเบิดได้พี่น้องนี่กินฝรั่งเขาเจ้าแบบท้องใหญ่กว่าตาเฮาเนาะนี่ค่ะใส่เข้าไปพี่น้องเดี๋ยวใส่ไหมใส่ไหมโอเค หลังจากนั้นก็ หลังจากนั้นก็จะนำอันนี้นะคะ เข้าเตาอบค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเข้าเตาอบ เอาไปอบประมาณนี่ค่ะ ก็จะนำไปเข้าเตาอบนะคะ อบประมาณจักห้านาทีนะคะ อย่างนี้นะคะ สามีบอกว่าให้เอาเข้าอบประมาณแปดนาทีค่ะ เดี๋ยวหลังจากนั้นมาเบิ่งนะคะพี่น้องขั้นตอนต่อไปนะคะ แซนด์วิชของป้าปูนาจะมีหน้าตาอย่างไงนะคะ มาติดตามตอนต่อไปค่ะพี่น้องจ๋านี่ผักค่ะเตรียมไว้เรียบร้อยนะคะมีมีอะไรบ้างจะใส่นะคะ หลังจากที่เอาเข้าเตาอบไปแล้วประมาณแปดนาทีนะคะ หลังจากนั้นก็จะมาแต่งหน้าของแซนด์วิชค่ะ มาดูการแต่งหน้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมาแต่งหน้าแซนด์วิชนะคะ ก็จะใส่ผักลงไป ใส่ผักลงไปเยอะๆนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไป นี่พี่น้องเฮ็ดง่ายง่ายแซนด์วิชฝรั่งที่มันเฮ็ดบ่ยากพี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าก็กินแซ่บของเขาเจ้าได้พี่น้องเอ้ย ป้าปูนานี่บ่มักกินแซนด์วิชบ่ค่อยมักปานใดแซนด์วิชมันบ่มีแฮงท้องพี่น้อง หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่นี่ค่ะ ฮาลาพีโน่นะคะคืออันบักพริกอันดองพี่น้องของคนเม็กซิกัน แฟนเพิ่นมักเพิ่นมักกินเผ็ดพี่น้องเดี๋ยวก็ใส่ฮาลาพีโน่ลงไป ใส่ลงไปแบบนี้พี่น้อง เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ จริงๆมันต้องใส่อันพวกอาหรับพวกหยังอันพวก บักกอกพี่น้อง แต่ว่าบ่บ่ได้ซื้อบักกอกมาไว้ก็เลยบ่ต้องใส่นี่ค่ะพี่น้องเสร็จเรียบร้อย เพราะว่าอัน ใส่ไม้ยังหนอกยังเงียดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะแซนด์วิช แซนด์วิชเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่ นี่จะมันง่ายค่ะยังหวานนี่ เรียกแล้วพี่น้องแซนด์วิช แซนด์วิชจานบิน <laughs> เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องเอ้ยแป้งกรอบ ขนมปังนี่กรอบกรอบพี่น้องกรอบค่ะ ขนมปังเพราะว่าเขาเตาอบพี่น้อง มันก็จะรสชาตินี่โอ้ยแซ่บพี่น้องเห็นไหมหน้าตาของแซนด์วิชเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มันก็จะเป็นดังนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะแซนด์วิชนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวป้าปูน่าจะเดี๋ยวป้าปูน่าจะตัดเป็นท่อนๆนะคะ ตัดเป็นท่อนๆแล้วก็เสิร์ฟนะคะ แซนด์วิชก็เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องหน้าตาของแซนด์วิชนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ five foot long ค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวป้าปูน่าจะตัดเสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟแบบคนละครึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันตัดเสิร์ฟกันค่ะ นี่ค่ะ เฮ็ดแซนด์วิชเรียบร้อยค่ะพี่น้อง พร้อมที่จะเสิร์ฟนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่น้องโอ้ยสีสันสวยงามน่ากินนะคะพี่น้องจ๋า โอเค หลังจากนั้นก็จะตัดค่ะ ตัดเป็นสองชิ้นพี่น้อง แล้วก็จะใส่นี่ พร้อมเสิร์ฟนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแซนด์วิช